สบายดี
สบายดีก่อนลูกสบายดีลูก
ป้าลุงดิลูก เร็วๆเอาจินดาอันเอาอันนี้ก่อนเร็วๆยาย่า
ถูจ้าลูกถูจ้า ยายา ย่าพ่อใหญ่ดูฮะ
ยาย่าบ่สำบายหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเลยเอายาให้เพิ่
จ้าเออ
มานี่
นกิน
มา
เป็นบ่
หน้าแดง
เอาสบายดีป่ะ
สบาย
เลย
ลุง
ขี้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
พี่ฮอดพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
มาสบายดี
สบายดีอะยาย่า
สบายดีลูกสบายดีใช่ไหม
สบายดีเร็วคนสวย
ถูจ้า
สบายถูจ้าเร็ว
จ้า
จินดาสบายดี
สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุงก่อนเร็วเร็วสบายดีป่ะลุง
แต่งตัวสวยไปซะจินดานี่
สบายดีป่ะน้อง
ฮะ
สบายดีป่ะลุงสบายดี
บอกท่านผู้ชมแม่สิไปไสนี่
ป่ะลุง ไปหนองแต้
ไปหยังน้องแต่
ไปซื้อติบใส่ข้าว
เดินไปบอก
ย่างไป
เพิ่นไปซื้อติบข้าวแม่
มาขี่รถ
เอออยากขี่ขี่ไปเลย
จินดามาแวะเล่นนำให้น้องขวัญมาเล่นนำยาย่า เพิ่นสิไปซื้อติบข้าวพี่น้อง
บ่มีน้องขวัญน้องจินดา
สบายดีเงาสอง ยิบจะ
ยายก็ยิบแต่แยง
ยิบจะแยงบนมือเลยอะ
สองมื้อสามมื้อยังบ่แล้วขาดหลายพี่น้องเอ้ย
ขาดลาย ขาด ก็หูยังไง
ซื้อติบข้าวมาไว้ใส่บาตรบ่
โดยมาใส่มาลงมาใส่บ้านน้องขวัญ
ใส่บาตรพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาแวะก็เลยว่าให้เพิ่นเอารถไปขี่บ่ได้รถนะ
บ่คือหูคืองาง
บ่ขี่เพิ่นสิย่าง
ขี่เพิ่นสิย่างเอามื้อนี้ออกกำลังกายใส่ดูดิ
สวัสดีป่ะลุง แอะแอะ
ยาย่า ย่าสบายดีเลยลูก เร็ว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  เพิ่นยาย่าน่ะเมื่อยเพิ่นเมื่อยขี่แล้วพี่น้องเอ้ยจินดาเพิ่นยังบ่เคยขี่เพิ่นอยากขี่ น้องอะไรน้ำก้น มึงเด้อมึงหนีบตีนกันเด้อ
เบิ่งเด้อ
นั่น นั่น
อย่าตีน้องเด้อลูก ให้น้องไล่ให้น้องไล่เออได้ไปสุกน้องไปสุกอ่ะไปสุกไปสุกเอ้ยไปลูก
เงาะเลย
สุกเอ้ยสุกเอ้ย
อ่ะ
น่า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 หยอกกันหยอกกันเออสุกกันสุกกัน เออ
งัวปล่อยแล้วงัวเนาะ
ก็บอกผูกไว้
ผูกไว้บ่
โดย ปลาที่ยังเกี่ยวข้าวบ่เสร็จเลย
เอามาแล้วบ่
ยังก็ปลาเตียงเอามาแล้ว ซื้อมาแล้ว
ปลูกเอาเพื่องให้มันกินเอา
ซื้อเรียบร้อยแล้วมาแล้ว
ไอ้กินยาไอ้กินยา
ว่ามาไว้แค่ขี้บ่อยอยู่
หมดแล้วผูกน้ำกันงัวเข้าแล้วปล่อยน้ำกันเลยแหละ
ว่า
ปล่อยน้ำ
อ๋อยังเกี่ยวข้าวบ่เสร็จอยู่
ถ้าปล่อยน้ำงัวเขาติ๊กแล้วเพราะว่าเขาซื้อจากเขาก็ปล่อยเขาก็ได้เพราะว่ามัน เป็นมันจะบ่ได้ไปหา
อย่าตีเอื้อยอย่าตีเอื้อยอย่าตีน้อง
ก็น่าก็จูมาตัวเดียวมาเดี๋ยวมันบ่มาต้องปล่อยไว้ตั้งฝูงมันมา
บ่มาแล้ว
เลย
กินได้ ชั่วโมงเดือน 3-4 โมงเนาะ แสงแดดพี่น้อง
เริ่มเด้อ
จ๊ะเอ โอ้ อ๋อ
เกินเกินเกิน
แค้นอีหยังอีหยังไว้อยู่บ่อนอีสาน
ข้าวก็ ยัง บ่แล้วพี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่ในทุ่งในบ้านเนี่ยทุ่ง
แม่แล้ว
ของแม่บ่าวคำแล้วก็ของแม่บ่าวไก่ข้าวครับพี่น้องเอ้ย
ไปบ้านน้องแต่
ในกระเป๋ามันก็มีอยู่อันอยู่
ก็สิ แม่บ่าวไก่เลาเกี่ยวเด้มื้อนี้
บ้านไผ่ก็ถือเอา
ทุ่งนี้ก็ได้ บ่เกิน2-3 มื้อก็จะแล้ว
บ่เดือนปะเตียงน่ะถือใส่กระเป๋าเมียน หวานพอหวานไผ่คอยนั่นคุด
พ่อแม่เพิ่นก็
ตองใหญ่
วันพุธเพิ่นสิเกี่ยวเนาะ
ปะเตียงคุดน้ำปะเตียงเอาให้
แล้วก็ปล่อยได้นะเพราะว่ายังเหลือแต่บ่หลายยังเหลือเจ้าสองเจ้า เนี่ยโอ้ตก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 
ตอนนอนกลางคืนก่อน
เบิ่งได้เบิ่งตกแล้วตกเลย
ไว้หัวนอนมันนี่
ฮะ
ดีใจพี่น้องยาย่าดีใจเพิ่นมีหมู่มาเล่นนำ
เออลงขุดก็ได้แม่ ไปบอกข้าวโลดมืออื่น มือวันคาน มันสิก่อยเมื่อไหร่แม่เอ้ยปะโลด เมื่อแล้วเมื่อไหร่เอาวันผูกต้นแม่
ฮือยังเสือนะบ่ฮือบ่ฮือ มาพี่ลูกมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว ยาย่าไปเด้อ ปะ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 ย่าปะ ไปเด้อพอพาไปเด้อปะไปเล่นเฮือนปะนางลูกปะ
เกี่ยวหรอแม่
ไปเล่นเฮือนปะนางปะปะปะ
ไปกินไปน้องแต้ไป
มาเร็วมาเร็ว
กิน
ไปไป
ไป
มาเร็วมาเร็ว
ไป
ไป
ไปกินไปน้องแต้
มาเร็วมาเร็ว
ไปเร็ว
ขังไว้พี่น้องเอ้ยไก่กันเลยเพราะว่ามันลงเขา
บ้านมาแต่ลูกเจียวยังมาหมัดซอย
มันยิบแยงแล้วนี่ก็ สิได้
เอาไปบอกได้ว่ามาช่วยเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวแล้วก็ค้นเข้าไว้เนาะ
เกี่ยวข้าวหญ้า
หนูกัดกระดอกพี่น้องเอ้ย
เลย
เป็น หลายอยู่10กว่าโตไก่
ไหนน้องไปไปน้องแต้ไป
มาเร็ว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 
เจ้าก็มา
เลย
มาบ่ได้ลงไปดอกมาหลินที มาสอบมาฮูมยังซอยแน่
เพิ่นจะพาลูกเพิ่นไปซื้อติบข้าวพี่น้อง
เด็กกับเขาซอย
โอ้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 
นี่ล่ะ
โอ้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 
อย่าแบกน้อง
อย่าพักน้องลูกอย่าพักน้องเด้อ
ไปน้องแต้ไป
โอ้โหโหโห
บายบายอะไรไปอะไรไปที่บ้านลุงก่อน
ไปเดียว
ป้าลุง
ไปบ้าน
บายบายน้ำ บายบา
บ๊ายบาย
ย
<laughs> รู้จักความแล้วเด้พี่น้องบัดนี้
ลุงเองกับมาได้ไหม
เอาให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อบาดนี้ให้บ๊ายบายก็บ๊ายบายให้หวัดดีก็ หวัดดี
เอาเงินเพิ่นเอาให้เงินให้เพิ่นนะ
ยายะ พวกเพิ่นไปเลยลูก เพิ่นก็มีกำลังใจ หัวมีเว้าหัวนมม่วนได้เนาะพี่น้องเพิ่นก็เรียนนี่ ก็ถือว่า สมบูรณ์แบบ ถือว่าชีวิตเพิ่นเมื่อก่อนก็
หาเงินก็บ่มีเงินเพิ่นน่ะ
<coughs> ที่แบบว่า อิหยังก็บ่มีเนาะพี่น้องข้าวกินก็บ่มีเงินก็บ่มีใช้เนาะทุกอย่างว่าซั่นซะ แนวคิดมันก็เลยบ่ คือหมู่เนาะ สิเว้านำไผก็บ่กล้าเว้าสิหัวนำไผก็บ่กล้าหัวแหล้วคนเรานะ เพราะว่าแนวคิด มัน อันใดก็มันเป็นอันย้านมันกลัวไปเบิดเนาะพี่น้องคิดอันใดก็จะถือกลายเป็นผิดนะ เพิ่นก็ได้ เอาย่างไปเนาะ ว่าสิให้เอารถไป เพิ่นบ่เอา บ่าวคำเพิ่นบ่กล้าขี่ เพราะรถบ่าวคำมันก็พาล้มเทื่อหนึ่งได้รถ สองสามเทื่อนะ ลูกสาวก็ล้ม คอมันขดเนาะ เพิ่นไปอุ้มลูก เพิ่นบ่อยากขี่ บ้านน้อยบ้านพู้นแหละ บ้านเขาเจ้าจ่อยพู้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นย่างก็ได้ เพิ่นเจ้าจ่อยพู้นแหละ ขึ้นไปพู้นแหละ เอ้ย เพิ่นได้งัวแล้วเพิ่นเนาะ น้องจินดาได้งัวแล้ว ยาย่าได้แซ่บ บ่มีจักโตยาย่านี่ บ่ลูก ฮะ เบิ่งแก้มคือแดงแท้ เบิ่ง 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 ไข่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ เบิ่ง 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 <laughs> คือหน้าบูดแท้ บ่ลูก ฮะ คือหน้าบูดแท้ <laughs> อีหยังอันนั้นน่ะ ฮะ โอ้ย พู้นน่ะ แก้มแดงเบิดพี่น้อง มันเป็น เพิ่นบ่สำบายนั่นน่ะ โอ้ย ลูกสาวก็ได้ อีหยังบาดนี้ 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 มา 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 ใส่พ่ออุ้มมา โอ้ อยากให้แต่มันอยากอุ้มแล้วบาดนี้ <laughs> ผู้ไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำมันเลย ไป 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 พี่น้องเอ้ย เหลือเท่านี้แล้ว ข้าวเหลือท่งแม่ใหญ่นี่แหละ ใกล้แล้วก็เขาแล้วเบิดแหละพี่น้องเอ้ย ผู้ทางนั้นเขาเจ้าก็มัดเบิดแหละ เหลือแต่ตอฟางแล้วแหละ ทางนั้นก็ได้ เหลือแต่ท่งเดียว ท่งนี้กับนำนา นาบ่าวไก่ นาแม่บ่าวไก่ สุกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไข่บ่าวคำออกมากินข้าวมัดก้าพุ้น จิตจึกเบิดพี่น้องเอ้ย มันบ่อยู่ค้างไว้กัน นี่ตานางนี่บินข้ามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แม่บ่าวไก่ก็ผู้เกี่ยจังผู้ เฮ็ดงงๆ บังต้นไม้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางนั้นก็แล้วเบิดแล้ว แถวนั้นเขาเจ้าแล้วเบิดแล้ว เหลือแต่สองท่งใกล้กันนี่แหละ ของพ่อแม่ก็พอดีเกี่ยว อีก 2 วัน วันจันทร์ คาน พุธนะพี่น้อง วันพุธ เดี๋ยวจะได้เกี่ยว เดี๋ยวมื้อแลงสิโทรหาลูกชายเพิ่น บ่ได้บ่ มาให้เพิ่นจ้างเกี่ยวนะพี่น้องเอ้ย ผู้ละ 500 ผู้ละพันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคำแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเรื่อยๆ แล้วล่ะบ่เกี่ยวนะ ยาย่าว่าจะเกี่ยวซอย ยาย่าว่า เนี่ย ยาย่าได้แต่อุ้มนี่แล้วเนาะ มานี่ก็สิได้จบคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณ FC และขอบบุญขอบคุณผู้ติดตามช่องบ่าวคำ ก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง มาฮอดนี่กล่าวคำว่าสบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าไทย บ่ว่าลาว บ่ว่าต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดี